Yae Miko ตัวละครที่เกิดมาเพื่อทำ damage สกิลหมู่ดาวข้อมูลตัวละครเป็นยังไง จุดเด่นและทิศทางในการเล่นไปทิศทางไหน อาวุธ อาร์ติแฟกต์ใส่อะไร ครบจบในคลิปเดียวเลยครับ มาดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพรีวิวข้อมูลตัวละคร Yae Miko กันครับ บอกตรงนี้เลยครับว่าตัวละครนี้จะอยู่ในตัวละคร D P S ระดับ rank S S แน่นอนครับ ไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะไปดูกัน
You all right, little one? You look a little nervous. Now you've got my attention.
Yae Miko ตัวละครสื่อเวท ห้า ดาวธาตุไฟฟ้าครับ เป็นกูจิแห่งศาลเจ้าแกนนารุกามิครับ แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าบรรณาธิการสำนักพิมพ์ยาเอะด้วย ยาเอะเป็นคนที่มีความงดงาม เฉลียวฉลาด แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากเลยครับ มาดูที่การเลื่อนขั้นตัวละครนี้กันดีกว่าครับ ตัวละครนี้บอกเลยว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีพื้นฐานมากๆเลยครับ สูงถึง สามร้อยสี่สิบ เลยณเลเวล เก้าสิบ นอกจากนี้ยังเติบโตเป็นอัตราคลิด้วยนะครับไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็ไอเทมเลื่อนขั้นพรสวรรค์นะครับอยู่ทางด้านล่างนี้ อย่าลืมไปหาเตรียมกันไว้นะ ไอเทมเลื่อนขั้นพรสวรรค์เนี่ยจะ drop จากบอสใหม่ไลเดนนะครับ มาดูกันที่สกิลกันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากการโจมตีปกติ Spirit Fox Sin Eater จะเป็นการโจมตีธาตุสายฟ้า สาม ครั้งนะครับ ความแรงเนี่ยก็พอประมาณครับ ส่วนการชาร์จโจมตีนะครับ จะเป็นการสร้างสายฟ้าไปทางด้านหน้าทำ damage ณเลเวล สิบ เนี่ยถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ถัดมาสกิลธาตุยาคัง Evocation เซโชซากุระเมื่อกดใช้ยาเอะนะครับ จะทำการเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เรากดเนี่ยได้อย่างอิสระเลย พร้อมกับทิ้งตราจิ้งจอกที่ชื่อว่าเซโชซากุระไว้ในสนามเป็นระยะเวลา สิบสี่ วินาทีครับ ซึ่งเจ้าตาเซโชซากุระตัวนี้นะครับ สามารถสร้าง damage ธาตุไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง สร้างได้สูงสุดถึง สาม ตาด้วยกัน แล้วก็สกิลเนี่ยจะมี สาม stack ด้วยครับ ซึ่งจำนวนที่สร้างเนี่ยจะส่งผลต่อความแรงเป็นขั้นของสกิลครับ โดยถ้าเราไม่มีหมู่ดาวใดๆเลย จะนับตั้งแต่ขั้นที่ หนึ่ง สอง สาม เพราะเราสร้างได้ สาม ครั้งนะ เมื่อเราสร้างอันที่ สี่ นะครับตำแหน่งของตราจิ้งจอกที่อยู่ใกล้กับอันล่าสุดมากที่สุดเนี่ยก็จะถูกลบทิ้งไปครับ ซึ่งความแรงของสกิลนี้จะเป็นขั้น หนึ่ง สอง สาม อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ สาม ตาทั้ง สาม ตาเนี่ยจะแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ cooldown สกิลนี้สั้นมากๆครับ แค่ สี่ วินาทีเท่านั้นครับ และก็มาถึงสกิล ulti ครับ Great Secret Art เทนโกเคนชิน จะเป็นการเรียกสายฟ้านะครับ ลงมาผ่าอย่างรุนแรงเลย สร้าง damage ครั้งที่ หนึ่ง ครับ จากนั้นจะรวบรวมตาจิ้งจอกในสนามจากสกิลธาตุครับ มาสร้าง damage เสริมเข้าไป ถ้ามี สาม ตาก็จะสร้างลงไป สาม ครั้งเลยครับ ซึ่งวงสกิลกว้างพอสมควรเลยครับ ความแรงเนี่ยต้องบอกเลยว่าสกิล ulti แรงมากๆครับ จากครั้งที่ หนึ่ง สี่ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก สาม ครั้งที่เหลือครั้งละ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ cooldown ของสกิลนี้ค่อนข้างนานเลยครับ ยี่สิบสอง วินาทีพลังงานก็สูงอยู่ที่ เก้าสิบ หน่วยครับ มาดูสกิลติดตัวกันบ้างครับ สกิลแรก Meditation of Ayako เมื่อสร้างไอเทมเลื่อนขั้นพรสวรรค์จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้รับไอเทมในระดับเดียวกัน แบบสุ่มตามพื้นที่ของแต่ละเมืองครับ สกิลติดตัวถัดมา The Child Sacred Shade เมื่อเราใช้สกิล ulti แล้วมีการเรียกใช้ตาจิ้งจอกที่อยู่ในสนามนะครับ จะได้รับ stack คืนมาทันที หนึ่ง ตาต่อ หนึ่ง stack มี สาม ตาก็ได้ stack คืนทั้งหมด สาม stack ทันทีครับ เรียกว่าใช้วนได้อย่างต่อเนื่องเลยนะ ถัดมาครับ Enlightened Blessing ทุกค่าชำนาญธาตุหนึ่งหน่วยนะครับ จะเปลี่ยนไปเป็นค่าความแรงของสกิลธาตุ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ครับ หลังจากที่เราได้เห็นสกิลต่างๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาวิเคราะห์จุดเด่นของตัวละครนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ Yae Miko นะครับ เป็นตัวละครที่มี base attack สูงมาก แล้วก็เติบโตเป็นอัตรา cri ด้วยทำให้เราปั้นไม่ยากนะครับ สกิลส่วนใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์ของ damage ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ ถัดมาในสกิลธาตุของเขานะครับ จะมีการสร้าง damage ธาตุไฟฟ้าต่อเนื่อง เรียกว่าต่อเนื่องแบบแทบจะตลอดเวลาเลยครับ cooldown ไวใช้ได้สาม stack แบบเรื่อยๆเลย แต่จะมีข้อที่ต้องระวังอยู่หนึ่งจุดนะครับวงของการผ่าเนี่ยถือว่ากว้างนะ แต่ว่าสายฟ้าที่มันผ่าลงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบสายฟ้าจิ้วๆครับผม คือมันจะจิ้วลงไปบนหัว monster หนึ่งตัว ซึ่งมันก็จะเป็นแค่วงแคบๆนะ และอีกหนึ่งจุดเด่นครับสำหรับสกิล ulti ต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้เกิดมาเพื่อทำ damage ล้วนๆเลยนะ สกิลธาตุก็ทำ damage ได้ สกิล ulti เนี่ยรุนแรงไปกว่าอีกครับทำ damage ได้อย่างรุนแรงถึง สี่ ครั้งด้วยกันครับ แต่ก็มีข้อควรระวังคือ cooldown นานแล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างสูงครับจะสังเกตว่าสกิลต่างๆของตัวละครนี้นะครับ เน้นไปทางการทำ damage ล้วนๆเลย ไม่มีการ sup ตัวละครอื่น damage damage แล้วก็ damage เลยครับ ถัดมาครับเรามาวิเคราะห์ตำแหน่งแล้วก็การเล่นของตัวละครนี้ครับ ตัวละครนี้เป็น damage แน่นอนครับ เป็น ดี พี เอส แน่นอน แต่จะอยู่ในตำแหน่งของ damage รองนะครับ ซึ่งสามารถเน้นได้ สอง สายครับ สายหนึ่งจะเน้นไปทางสกิลธาตุครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งเป็นเน้นทางสกิล ulti ครับ gameplay เนี่ยง่ายๆเลยครับ ก็คือใช้สกิลธาตุสามครั้งแล้วสลับออก มี ulti เมื่อไหร่กดมาสลับใช้แล้วใช้สกิลธาตุสามครั้ง แล้วก็สลับออกวนอยู่แบบนี้เลยครับ ส่วนอีกสายหนึ่งครับสำหรับสาย ดี พี เอส ที่เป็น damage หลักยืนอยู่ในสนามเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการโจมตีแบบชาร์จโจมตีก็ถือว่าไม่เลวครับ ส่วนการจัดทีมนะครับผมขอแนะนำเป็นไลเดนกับซาระครับซึ่งไลเดนเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่ม damage ให้สกิล ulti แล้วก็ช่วยในเรื่องการฟื้นฟูพลังงานได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็ตัวละครที่เสริม damage ธาตุไฟฟ้าได้อย่างรุนแรงอย่างซาระสองตัวนี้ผมว่าเหมาะมากๆเลยกับยาเอะครับแล้วอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยเราอาจจะหาตัวละครที่สามารถซับ damage ได้อย่างธาตุลมหรือว่าธาตุหินหรือตัวละครที่บวก damage ได้อย่างเบนเน็ตอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับเรียกว่าเป็นทีมสำหรับการทำ damage โดยเฉพาะเลยนะ ถัดมาครับเรามาดูกลุ่มดาวกันบ้างดีกว่าเนาะ C ไหนกันนะถึงจะคุ้มสำหรับตัวละครนี้สายฟรีจะรอดไหมมาดูกันที่กลุ่มดาวที่หนึ่งครับยาคัน Offering เมื่อเรากดใช้สกิล ulti การผ่าแบบตาจิ้งจอกลงไปบนหัวเนี่ยเราจะได้รับพลังงานคืนมาแปดหน่วยครับซึ่งการผ่าเนี่ยสามารถเกิดได้สามครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้พลังงานคืนมาทันทียี่สิบสี่หน่วยเรื่องของหลอดพลังงานเก้าสิบเนี่ยอาจจะหมดปัญหาไปในกลุ่มดาวที่หนึ่งครับในกลุ่มดาวที่สองนะครับ Fog Moon Call สกิลธาตุจะเริ่มที่ขั้นสอง สาม แล้วก็สี่ตามลำดับครับจากเดิมที่มันเป็น หนึ่งถึงสาม ตอนนี้จะเป็น สองถึงสี่ เรียกว่าความแรงของสกิลธาตุเนี่ยจะแรงขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยยังไม่พอครับระยะของสกิลเนี่ยก็ถูกเพิ่มขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถัดมากลุ่มดาวที่สาม The Seven Gamers เพิ่มเลเวลของสกิลธาตุมาทันทีสามขั้นแล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่สิบห้าครับ มาดูที่กลุ่มดาวที่สี่กันบ้าง Sakura Channeling เมื่อเราใช้งานสกิลธาตุนะครับทำ damage ใส่ศัตรูจะได้รับโบนัสไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีให้กับทั้งทีมเลยนะครับเป็นระยะเวลาห้าวินาทีครับซึ่งสกิลธาตุเนี่ยมีการทำ damage อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเรียกว่าโบนัสไฟฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาเลยครับ ถัดมากลุ่มดาวที่ห้า Mischievous Teaching เพิ่มเลเวลของสกิล ulti มาสามขั้นทันทีแล้วก็เพิ่มเลเวลสูงสุดไปเป็นที่สิบห้าครับ แล้วก็มาถึงหมู่ดาวสุดท้าย Forbidden Art Daisetsu สกิลธาตุของเราจะมองข้ามค่าพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าแรงขึ้นมาอย่างอลังการเลยครับ ทีนี้ถ้าเราเอาหมู่ดาวทั้งหมดเนี่ยมากองเรียงกันครับคำถามคือเราควรเปิดกี่หมู่ดาวดีนะสายฟรีอยู่รอดไหมสำหรับตัวละครนี้ ซี ศูนย์ นะครับผมผมมองว่าเล่นได้แน่นอนครับตัวละครนี้ ซี ศูนย์ ก็ทำ damage ได้อย่างอลังการไม่แพ้ C สูงๆเลยโดยเฉพาะในสกิล ulti เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับหมู่ดาวที่หนึ่งช่วยในการฟื้นฟูพลังงานถือว่าทำให้ตัวละครเล่นง่ายขึ้นครับหมู่ดาวที่สองสกิลธาตุแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นหมู่ดาวที่หนึ่งเนี่ยปกติแล้วสกิล ulti เนี่ยเราจะเน้นๆนะครับส่วนหมู่ดาวที่สองเนี่ยมันจะเริ่มเบนเข็มมาทางสกิลธาตุเล็กน้อยครับเริ่มหวัง damage จากสกิลธาตุได้อย่างรุนแรงเลยหมู่ดาวที่สี่ buff ไฟฟ้าและหมู่ดาวที่หกก็เพิ่มความแรงของสกิลธาตุขึ้นไปอีกเรียกว่ายิ่งหมู่ดาวที่สูงนะครับผมโดยเฉพาะหมู่ดาวที่สองกับหกเนี่ยมันก็จะยิ่งเบนไปทางสกิลธาตุมากขึ้นครับความโดดเด่นของตัวละครนี้นะครับผมว่าทั้งสกิลธาตุแล้วก็สกิล ulti เนี่ยเรียกว่าโดดเด่นทั้งคู่เลยครับเลือกปั้นสายที่เหมาะกับหมู่ดาวของเรานะครับสำหรับสายที่ปั้นเนี่ยจะไปขึ้นอยู่กับ artifact พอสมควรเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันใครที่จะเปิด Yae นะครับ จะต้องไปเติมเงินกับร้าน RICHMAN SHOP แล้วแหละ เติมสะดวกเติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมผ่านเว็บไซต์ได้เติมผ่าน UID เท่านั้นไม่เหมือนใครเลย เติมกับ RICHMAN SHOP ได้ยาเอะแน่ ลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปนะครับ กลับมาที่หัวข้อถัดมานะครับ หัวข้อสุดท้ายแล้วกับอาวุธแล้วก็อาร์ติแฟกต์ครับสำหรับอาวุธนะครับ ก็มีอาวุธประจำตัวชื่อว่าคากุระเวอริตี้ครับ อาวุธชิ้นนี้มาพร้อมกับค่าพลังโจมตีพื้นฐาน หกร้อยแปด และก็มี crit damage ถึง หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์เรียกว่าตัวละครก็เกิดมาเพื่อทำ damage นะครับ อาวุธประจำตัวเนี่ยก็หนักไปทาง damage ไปอีก ส่วนออฟรองของเขานะครับ เมื่อเรากดใช้สกิลธาตุจะมีการบวก buff damage ธาตุทั้งหมดของเราครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามการขัดเกลาครับนานถึง สิบสอง วินาที แล้วก็สามารถใช้ได้ สาม stack ด้วยกันครับ แล้วหากเราเนี่ยได้ครบทั้ง สาม stack เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ buff โบนัสเพิ่มมาอีก สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ เรียกว่าตัวละครที่สามารถใช้สกิลธาตุรัวๆ สาม ครั้งได้เนี่ย ก็หนีไม่พ้น Yae Miko นะครับ เป็นอาวุธที่เหมาะมากๆเลยครับ ถัดมานะครับสำหรับอาวุธสื่อเวทใดๆก็ตามสำหรับ Lost Player Skyward Atlas แล้วก็ Memory of Dust ครับ สามารถใช้ได้หมดเลยสำหรับ Yae Miko ครับทั้ง สาม ชิ้นสามารถช่วยในการบวก damage แล้วก็ build stat ต่างๆ ได้ทั้งหมดครับ อาจจะมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะครับ อย่างเช่น Memory of Dust เนี่ย อาจจะต้องมีเรื่องของเกราะเข้ามาช่วย หรือว่า Lost Player เนี่ย เขาอาจจะเล่นเป็นสายที่อยู่ในสนามนะครับ สายฟรีเนี่ย แล้วมีอาวุธอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้เลยนะส่วนถ้าเป็นอาวุธ สี่ ดาวล่ะครับ ถ้ามี The Visit จะเชียร์ให้ใส่ The Visit ครับ สำหรับ The Visit นี่ก็มาพร้อมกับค่า crit damage ถึง ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ครับ แล้วก็ Random Buff ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือว่า Yae Miko เนี่ยได้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนถ้าไม่มี The Visit ด้วย อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่แนะนำอีกหนึ่งอันครับ กับ Oathsworn Eye ตัวนี้เป็นอาวุธแจกฟรีนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับยาเอะพอสมควรเลย โดยเฉพาะสายที่เป็นสาย ซี ศูนย์ เน้นสกิล ulti นะ ใส่เป็น Emblem สักหน่อยก็มาบวกค่า Energy Recharge ในออฟลองด้วย ตัวของอาวุธนี้พลังโจมตีพื้นฐานก็สูงด้วย บวกค่า Attack ไปอีกก็ตรงกับยาเอะไปหมดเลยครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ และสุดท้ายก็อาจจะใช้เป็น Black Cliff ก็ได้เหมือนกัน ได้ crit damage เหมือนกันครับ ก็ใช้ได้ครับ ส่วน Artifact นะครับ จะแบ่งออกมาเป็น สอง สายอย่างชัดเจนเลยนะครับผม สายหนึ่งจะเน้นไปทางสกิล ulti เลยครับ กับสายที่ใส่เป็น Emblem ครับ ก็จะมาพร้อมกับค่าฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็บวกความแรงของสกิล ulti เนาะ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับ หากเราเน้นไปทางสกิลธาตุก็จะใส่เป็น สอง Thundering Fury สอง ชิเมนาวะหรือ Gladiator ครับทั้งสองสายสามารถเล่นได้ทั้งคู่เลยนะ อยู่ที่ว่าเราเน้นเรื่องของการใช้สกิลธาตุหรือสกิล ulti มากกว่าครับ หมู่ดาวน้อยๆ อาจจะมาเล่นสาย Emblem ก็ได้ หมู่ดาวสูงหน่อยก็อาจจะเบนไปทาง Thundering Fury ชิเมนาวะ Gladiator แบบนี้ก็ได้ครับ ส่วน stat หลักนะครับ นาฬิกาใส่เป็นพลังโจมตี ถ้วยใส่เป็นโบนัสความเสียหายธาตุไฟฟ้า แล้วก็หมวกใส่เป็นอัตรา cri หรือความแรง cri ครับสำหรับ stat รองนะครับก็อย่าลืมมาเน้นเรื่องของอัตรา cri ให้สูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ cri damage สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับค่าพลังโจมตีจะขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราใส่พอสมควรครับส่วนฟื้นฟูพลังงานนะครับถ้าเราเล่นสาย ulti ใส่ emblem ฟื้นฟูพลังงานเนี่ยก็สามารถทำได้ สองร้อย ขึ้นไปเลยครับแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นสายฟื้นฟูพลังงานมีตัวช่วยฟื้นฟูอยู่แล้วสาย Thundering Fury Shimenawa Gladiator เนี่ยฟื้นฟูพลังงานก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูล Yae Miko ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับผมยังไงดีล่ะทุกคนตัวละครนี้เกิดมาเพื่อทำ damage ขนาดนี้จะเปิดกันหรือเปล่าครับรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ สี่หมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับหากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใกล้จะ ห้าหมื่น แล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ท่านยาเอะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.